วันนี้เรามาดูการประกอบ และไล่น้ำมันโชค หน้าครับ ใส่นี่ลงไปก่อนอันดับแรก น้ำมันโชค เทไปครับ ป้ายหน่อย เอานี่มา ป้ายซีลหน่อยครับ อันนี้เป็นรถซิ่งไม่มีซีลกันฝุ่น สปริงนี้ เราจะเอาด้านถี่ลงล่าง ด้านหางขึ้นบน เอาหนึ่งป้าแบงเรียน แล้วก็ใส่ น็อตเบอร์ 6ลงไปเอาสปริงดัน พื้นครับ เพื่อเพราะเราไม่มีบล็อกแบตยิง ลมก็กลัวกระจุย แค่นี้แล้วเอาสปริงออกก่อน เตรียมน้ำมันลงไปครับ แค่นี้ครับ โชกครับทีนี้ โชกขึ้นโชกลง เพื่อไล่อากาศ เช็ดครีมก่อนเพราะว่าโชคตัดแกนมันจะลงลึกหน่อย นะครับไม่ขึ้นเลย ผมตัดแกะประมาณนี้นะครับ หลังจากดูแล้วไม่มีฟองอะไรแล้ว เอาสปริงใส่ครับ ระยะไหนประมาณนี้ แล้วเราก็เทน้ำมันเข้าไปให้เต็มครับทีนี้ ไม่ต้องตวงครับผมใช้ประมาณนี้ตลอด แถวนอกมดน้ำมันก็แพงๆ ไฟฟ้าดีกว่า ไม่ได้ ได้น้ำมันไปแล้ว แล้วมันจะเต็มในช่องนี้ เห็นไหมครับ มันเต็มแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปใส่มา แล้วมาลองโชว์ให้ดู ไปใส่ฝาปิดกัน ดูครับ มันจะเป็นนิ่มๆ ไม่แข็งกระด้าง มันจะไม่กระโดดขึ้นเลย นี่ต้องด้านหน้านี้นะ เห็นไหม อยากกล้องแป๊บนึง ไม่ได้ดักเลยไหมเนาะ ประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ กำลังดี มันจะไม่แข็งมาก ดูตอนใส่ในรถก็น่าจะนาน เดี๋ยวไล่ก่อน เดี๋ยวใส่ในรถให้ดู รอแป๊บ นี้ก็มาดูระยะการยึด ต่อจากเมื่อกี้ ปกติมันจะขึ้นเร็วกว่านี้ มันจะขึ้นเองเลย อันนี้ถ้าเราไม่นั่นมันจะได้พอดีผมว่า ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า